สวัสดีค่ะ มาพบกับเพชรกะรัตอีกแล้วนะคะ วันนี้เพชรกะรัตจะชวนเพื่อนๆมาทำหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะ จะเป็นแบบหมกหม้อนะคะ เดี๋ยวไปดูเครื่องปรุงและส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีนี่นะคะ พริกแห้ง พริกลูกโดดค่ะ เห็ด หน่อไม้ ผักอีตู่หรือใบแมงลักนะคะ หัวหอม ตรงนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะคะ ใบมะกรูด ต้นหอมค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นน้ำปลา น้ำปลาร้า ใบย่านาง ข้าวเบือนะคะ ตะไคร้ ข่า แล้วก็หมูสามชั้นค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาเตรียมเครื่องปรุงและส่วนผสมหั่นไว้เลยนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ฉีกไว้เนาะ หั่นต้นหอมเป็นท่อนๆนะคะ ซอยหอมแดงไว้ตำพริกแกงค่ะ ซอยตะไคร้ค่ะ ตามด้วยข่าค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยหั่นสามชั้นนะคะ ให้เป็นท่อนไม่ต้องใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาตำข้าวเบือกันก่อนนะคะ ข้าวเบือก็คือข้าวสารเหนียวที่เอาไปแช่น้ำนะคะ ได้แล้วค่ะ เรามาเริ่มตำพริกแกงกันเลยนะคะ พริกค่ะ ตามด้วย ข่าตะไคร้ แล้วก็กระเทียมค่ะ ตำโขลกรวมกันนะคะ ก็ตบท้ายด้วยหัวหอมนะคะ หัวหอมนี้จะตำเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ตำแค่พอหยาบไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แค่นี้พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเลยนะคะ ในถ้วยนี้ก็จะมีหน่อไม้ที่ต้มแล้วนะคะ แล้วก็เห็ดค่ะ ใส่ลงไปนั่นคือพริกแกงที่เราตำเมื่อกี้ค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ใส่กับปริมาณเอานะคะ เพราะว่าได้ใส่น้ำปลาร้าไปแล้ว อย่าเพิ่งใส่เยอะค่ะ เพราะถ้าเค็มแล้วจะแก้ยากค่ะ น้ำใบยะนางตามมาค่ะ ข้าวเบือนะคะ ใบมะกรูดค่ะ คลุกเคล้าผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วชิมรสดูค่ะ ตบท้ายด้วยหมูสามชั้นนะคะ ส่วนต้นหอมกับใบแมงลัก เราจะใส่ทีหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มหมกกันเลยนะคะ เอาทุกอย่างเมื่อกี้ค่ะที่เราทำเมื่อกี้เอาใส่ลงไปในหม้อ เปิดไฟปานกลางค่ะ ปิดฝา อย่าลืมใส่พริกโดดนะคะ ถ้าลืมใส่ไปในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ หมั่นคนบ่อยๆนะคะ เพราะเรามีข้าวเบือ ถ้าไม่คนจะทำให้ติดหม้อได้ค่ะ คนเรื่อยๆเป็นระยะนะคะ จนกว่าจะสุกค่ะ นี้หมกหม้อก็สุกแล้วนะคะ ใส่ต้นหอมได้เลยค่ะ ตามด้วยใบแมงลักค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ปิดฝาไว้สักพัก แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ นี่ค่ะ หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามและรับชมมากนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวตบท้ายมีคนมาชิมอาหารให้นะคะ
อร่อยหรือเปล่าอร่อยหรือ
วันนี้ก็ทำอาหารเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมีคนมาชิมให้นะคะ ป้าเมย์ทูโกนะคะ จะมาชิมให้